ในวันที่ใบไม้เปลี่ยนสี พ่อและลูกสาวกำลังเดินเล่นที่สวนสาธารณะ มือเล็กๆของลูกสาวจับมือพ่อไว้แน่น และแกว่งไกวอย่างสนุกสนาน พ่อมักจะบอกกับลูกเสมอว่า ไม่ว่าลูกจะเติบโตไปเจออะไร พ่อจะอยู่ตรงนี้เสมอ เป็นต้นไม้ใหญ่ให้ลูกได้พักพิง ลูกสาวเงยหน้ามองพ่อด้วยรอยยิ้ม10 ปีต่อมา พ่อโกหก เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว ลูกสาวกลับมาที่เดิม นั่งมองต้นไม้ใหญ่ และความทรงจำที่งดงาม พ่อยังอยู่จริงๆด้วย อยู่ในความทรงจำของหนูตลอดไป รอยยิ้มกว้างของเจ้าบ่าวเปล่งประกาย อยู่หน้ารถคลาสสิกสีครีม เจ้าบ่าวในชุดผูกหูกระต่ายสีดำ เจ้าสาวนั้นอยู่ในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ทั้งคู่ชี้ไปที่แหวนแต่งงานบนนิ้วนาง แสดงถึงความสุขและความผูกพัน เมื่อโพสต์ลงโซเชียล ทุกคนต่างแสดงความยินดีกันทั่วหน้า ถึงแม้จะค่อนข้างสงสัยว่าทำไมถ่ายอยู่แค่มุมเดียว วันนี้เป็นวันสำคัญที่ความรักของพวกเขาได้เบ่งบาน งานแต่งงานที่แสนงดงาม แต่กลับเชิญแขกแค่ไม่กี่คนเท่านั้น และเหตุผลที่ทำเช่นนั้น ก็แค่เพราะว่าพวกเขาอยากตื่นเช้าขึ้นมา โดยมีเพียงกันและกันสองคน ไม่ต้องมีหนี้งานแต่งมาร่วมแจม ชายหนุ่มในชุดทำงานนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาที่ดูเหมือนชีวิตจะซ้ำซากจำเจ กลับบ้านมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า จนหลายคนอาจจะมองว่าชีวิตเขาน่าเบื่อและจืดชืดจริงๆ ทว่าแท้จริงแล้ว ทุกค่ำคืนที่แสนสงบ เขามักจะมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มเพื่อเปิดอ่าน หนังสือแต่ละเล่มเปรียบเสมือนประสบการณ์ที่พาเขาออกไปสู่โลกกว้าง เขาได้อ่านเรื่องราวมากมายกว่าพันเล่ม เทียบเท่ากับการได้ใช้ชีวิตมาแล้วกว่าพันชีวิต ช่างเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง แม้กายจะอยู่กับที่ แต่ใจของเขานั้นกลับโบยบินไปไกลแสนไกลในทุกค่ำคืน เย็นวันหนึ่ง ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อได้แวะซื้อของเล่นให้ลูกชายถึง3ชิ้น ชิ้นแรกนั้นคือหุ่นยนต์ที่ขยับได้ มีทั้งเสียงและก็แสงที่น่าตื่นตา ชิ้นที่2นั้นคือตุ๊กตาหมีที่นุ่มนิ่มและน่ากอด และชิ้นที่3นั้นคือสมุดวาดภาพระบายสีที่น่าสนุกมากๆเลย ผู้เป็นพ่อต้องการจะรู้ว่าลูกชายของตนจะเลือกชิ้นไหน เพื่อดูว่าลูกเป็นอย่างไร ทว่าลูกน้อยได้คลานมาที่ของเล่นเหล่านั้น และใช้มือเล็กๆของเขากวาดพวกมันไปด้านข้าง ก่อนที่จะคลานต่อไปเพื่อจับมือของผู้เป็นพ่อ น้ำตาของชายหนุ่มไหลในทันที เขาไม่คิดเลยว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูกของเขาเช่นกัน สุดท้ายแล้วของเล่นที่ดีที่สุดของลูกนั้นก็คือพ่อและแม่นั่นเอง ฮานะนักเรียนสาวผู้หลงไหลในราตรี เธอพบว่ากลางวันนั้นเต็มไปด้วยเสียงวุ่นวายและหน้าที่ที่ต้องทำ แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า โลกกลับมาสงบลง เธอใช้เวลาช่วงค่ำในการทบทวนบทเรียน อ่านหนังสือที่ชอบ ได้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วหัวใจก็บอกกับเธอว่า แม้เธอจะชอบกลางคืนสักเพียงใด แต่เธอก็ขาดกลางวันไม่ได้ เพราะเพื่อนๆและผู้คนอีกมากมายก็รอเธออยู่ในตอนกลางวัน นี่แหละชีวิต มันไม่ได้มีเฉพาะตอนที่เราชอบที่สุด แต่ตรงกันข้ามกับสิ่งนั้น อาจจะไม่ใช่ไม่ชอบ แค่ชอบน้อยกว่าก็เท่านั้นเอง ลุงชูวัย 71 นั่งมองแก้วน้ำที่พล่องไปครึ่งหนึ่งบนโต๊ะไม้เก่าๆ แสงยามบ่ายสาดส่องเข้ามาในห้องทำให้เห็นเงาสะท้อนเลือนรางในน้ำ เป็นภาพลุงชูในวัย 20 ปลายๆที่หัวเราะร่าอย่างไม่คิดอะไร ตอนหนุ่มๆ เองก็มัวแต่เที่ยวเล่น ไม่ยอมเติมน้ำใส่แก้วให้เต็มเลยนะ ลุงพึมพำกับเงาของตัวเอง เขาจำได้ดีถึงคำแนะนำของผู้ใหญ่เรื่องการใช้เวลาให้คุ้มค่า แต่ตอนนั้นมัวแต่หลงระเริงกับอิสระ กว่าจะรู้ตัวน้ำในแก้วก็ร่อยหรอลงไปมากแล้ว ลุงชูถอนหายใจ แต่แววตาก็ยังมีประกายแห่งความหวัง ก็ยังดีที่ยังเหลือเวลาให้เติม เขาคิดพลาง ยิ้มบางๆ อย่างน้อยตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าจะใช้เวลาที่เหลือ สร้างความหมายให้กับชีวิตได้อย่างไร หญิงสาวคนหนึ่ง ผิวดำดั่งช็อกโกแลตเข้มที่ไม่ต้องการความหวานมาเติมแต่ง แววตาแน่วแน่ไม่หวั่นไหว เธอเคยถูกสังคมบอกว่าต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องอ่อนหวานกว่านี้ ถึงจะมีคนชอบ แต่เธอเลือกที่จะเป็นในแบบของตัวเอง หัวเราะในแบบของเธอ เดินอย่างมั่นใจ แต่งตัวตามใจ ไม่เคยรอคำชม เพราะเธอไม่ต้องการให้ใครมาชอบ เธอแค่ต้องการเป็นคนที่เธอภูมิใจที่ได้เป็น และแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ครั้งหนึ่ง คุณแม่กับลูกสาวจูงมือ เดินในทุ่งหญ้าสีทองอาราม แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องอบอุ่น ม้าตัวหนึ่งยืนเล็มหญ้าอยู่ไกลๆ รั้วไม้ประดับไฟระยิบระยับ นำทางไปข้างหน้า เป็นภาพความรักและความผูกพันที่บริสุทธิ์งดงาม ราวกับเทพนิยายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่เมื่อมองดูดีๆแล้ว มีเพียงเด็กหญิงตัวน้อยคนเดียวที่ก้าวไปข้างหน้า มือข้างหนึ่งยกสูงเหนืออากาศ เหมือนกำลังจูงใครอยู่ข้างกาย น้ำตาไหลเงียบๆบนรอยยิ้มบาง เธอยังคงจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเคยมีมือของแม่อยู่ตรงนั้น และในหัวใจของเธอ แม่ก็ยังอยู่เสมอ เด็กชายในชุดนักเรียนคนหนึ่งนั่งเท้าคางอยู่บนโต๊ะ ดวงตาเหม่อลอยมองไปข้างหน้า สีหน้าบ่งบอกถึงความเบื่อ ห้องเรียนเงียบสงัด มีเพียงความคิดของเขาที่ล่องลอยไปไกลแสนไกล เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้น ก่อนที่ครูจะเดินมาแล้วพูดว่า เธอไม่ได้เบื่อหรอก เธอแค่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนไปเพื่ออะไรก็เท่านั้น เพราะเธอยังไม่มีเป้าหมายเลย เด็กชายได้ฟังก็ชะงัก และเริ่มตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่อยากจะออกไปจากตรงนี้ แต่คืออยากไปที่ไหนและไปเพื่ออะไร เขาแค่อยากจะออกไปจากตรงนี้ แต่ตราบใดที่ไร้เป้าหมาย จะไปที่ไหน ไม่นานเขาก็จะเบื่อเหมือนเดิม ชายวัยกลางคนขับแท็กซี่ทุกวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น ลูกค้ามีทั้งดีและร้าย บางวันก็เหนื่อยจนแทบจะล้ม ไม่เคยปริปากบ่น วันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งขึ้นรถของเขา ด้วยสีหน้าที่โศกเศร้า เขาพูดคุยปลอบใจเธอด้วยคำง่ายๆ ไม่มีคืนไหนที่ไม่เช้าหรอกนะคุณ อย่ายอมแพ้ คำพูดธรรมดานี้กลับจุดประกายแห่งความหวังในใจของหญิงสาวขึ้นมา หลายปีผ่านไป เธอกลับมาอีกครั้งในชุดสูท เธอเป็นผู้บริหารแล้ว มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ แล้วก็พูดว่า คำพูดของคุณเปลี่ยนชีวิตฉัน บางครั้งสิ่งเล็กๆจากคนธรรมดาก็ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดมากเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยอคติ บางคนอาจจะมองว่าเธอนั้นร้ายราวกับปีศาจ แต่รอยสักกุหลาบและนกฮัมมิ่งเบิร์ดที่ประดับบนผิวหนังนั้น กลับบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น มันคือสัญลักษณ์ของการเติบโต การฟื้นคืนชีพ และความงามที่ผ่านความเจ็บปวด เธอยิ้มอย่างมีเลสไนราวกับกำลังบอกว่า เธอไม่ได้สนใจสายตาที่ตัดสิน แต่เลือกที่จะเผยความหมายที่แท้จริงของตัวเอง ผ่านศิลปะบนร่างกายของเธอ ริมสะพานสูงเสียดฟ้า อาลันและแอนนากำมือกันแน่น แสงแดดยามเช้าห่อหุ้มชุดขาวบริสุทธิ์ของทั้งคู่ รอยยิ้มบนใบหน้าของทั้งสอง ขัดแย้งกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของถนน ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงหรอ โลกมันผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว เสียงเหล่านั้นเสียดแทงหัวใจ ทว่ามือที่กุมกันกลับแน่นขึ้น ตากล้องหนุ่มได้ยินทุกคำพูดที่มาจากปากญาติๆและครอบครัวของพวกเธอเอง เขาได้แต่ถอนหายใจช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากภาวนาให้ความรักอันแข็งแรงนี้เอาชนะทุกสิ่ง ถ้าพวกคุณจับมือกันมาได้ถึงขนาดนี้ ก็ขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยเถิด เขาพึมพำก่อนที่จะรัวชัตเตอร์บันทึกภาพช่วงเวลาสำคัญนี้ไว้ ชายผู้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านคนหนึ่ง กลับพบเจอกับความว่างเปล่า เขาได้ลิ้มลองทุกความตื่นเต้น จนไม่มีสิ่งใดให้ค้นหาอีกต่อไป วันหนึ่ง เด็กชายตัวน้อยได้ยื่นช็อกโกแลตให้กับเขา เขากำลังจะปฏิเสธ เพราะเขานั้นเคยกินช็อกโกแลตมาแล้วตั้งหลายครั้ง แต่เด็กชายก็ไม่ฟัง ยื่นมันใส่มือเขาแล้วก็วิ่งจากไป ในวินาทีที่เขาได้กัดช็อกโกแลตลงไปนั้น ชายหนุ่มพลันเข้าใจ ความสุขไม่ใช่แค่การได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ แต่คือการได้สัมผัสกับความรู้สึกดีๆ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า แม้จะเคยทำมาแล้วก็ตาม รสชาติที่คุ้นเคยนั้นกลับนำพาความสุขที่แท้จริง กลับคืนมาสู่หัวใจที่เคยว่างเปล่าของเขา หญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าเขียวขจี เบื้องหน้าคือขอบฟ้าที่บรรจบกับผืนน้ำสีคราม เธอถือร่มสีดำแดงไว้เหนือศีรษะ แม้จะไร้เงาเมฆฝน ทว่าร่มนั้นมิได้ใช้บังแดด แต่เป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน นานมาแล้ว เธอเคยวิ่งเล่นกลางแดดจ้า ไม่เคยคิดถึงวันที่ฝนพรำ จนเมื่อพายุโหมกระหน่ำ เธอไร้ที่พึ่งพิง และไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเธอเลยสักคน จากวันนั้นเธอเรียนรู้ที่จะเตรียมพร้อม ไม่ว่าฟ้าจะสดใสสักเพียงใด เธอก็ไม่ประมาท ร่มในมือนั้นจึงไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เธอเข้มแข็ง พร้อมที่จะรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเจอพายุหรือว่าแดดจ้า เธอก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นคง ท่ามกลางความมืดมิดและแสงดาวระยิบระยับ เด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่ลำพัง เธอมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เสมอ แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายก็ตาม สายตาของเธอมองตรงไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ดวงดาวแต่ละดวงส่องแสงประกายอย่างอิสระ เธอคิดว่าถ้าดวงดาวเปรียบเสมือนคนเหงา ก็คงจะมีอีกมากมายที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ก็เหงาไม่ต่างจากเธอ อย่างไรก็ตาม แม้จะเหงาและอยู่ลำพัง พวกมันก็ยังคงส่องแสงสว่าง และงดงามได้อยู่ดี เธอยืนนิ่งกลางแสงแดดอ่อน ใบหน้าเฉยชาแต่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ความงามของเธอบริสุทธิ์ดั่งกลีบดอกไม้ยามแรกแย้ม นุ่มนวลเยือกเย็น ไม่เร้าใจแต่ตรึงตา มือเธอถือช่อดอกไม้ ราวกับว่ามันเป็นภาพสะท้อนตัวตน ผมไม่คาดหวังให้ดอกไม้ช่อนี้ทำให้เธอยิ้ม เพียงแต่หวังว่ามันจะเข้าไปทดแทนบางสิ่งที่คนคนนั้นนำมันไปจากเธอ เด็กหญิงตัวน้อยพลัดหลงกับพ่อแม่ในป่า ทันใดนั้นเธอได้เจอเข้ากับดอกไม้สีน้ำเงินเข้ม ในป่าที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ไร้ใบ และหิมะที่โปรยปลาย ความกลัวเริ่มก่อกุมหัวใจ เธอกำดอกไม้ไว้แน่น แล้วก็เดินไปตามทางที่คิดว่าน่าจะออกจากป่าได้ แล้วในที่สุดก็เจอทางกลับบ้าน ประสบการณ์นี้ทำให้เด็กน้อยเรียนรู้ว่า แม้ในยามที่มืดมิดและสิ้นหวังที่สุด หากเรามองหาความงดงามเล็กๆน้อยๆ รอบตัวของเราก็จะพบกับความหวังและทางออกเสมอ ในสนามหญ้าเขียวขจี เด็กหญิงตัวน้อย สวมหมวกไหมพรมสีเหลือง กำลังละเมียดละไมกินเค้กช็อกโกแลต ดวงตากลมโตของเธอเป็นประกายด้วยความสุข ทำให้ผู้ใหญ่แถวนั้นพลอยมีความสุขไปด้วย การกินเค้กอย่างไร้เดียงสาของเด็กคนนี้ทำให้ผู้ใหญ่คิดตามถึงบทเรียนที่สำคัญของชีวิต การชื่นชมสิ่งรอบตัว ความพึงพอใจในปัจจุบันขณะ ความเรียบง่ายที่เติมเต็มหัวใจ เด็กหญิงคนนี้คือตัวแทนของความไร้เดียงสาที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตในทุกๆวัน เด็กน้อยสวมรองเท้าบูทยางสีเหลือง ก้าวเดินอย่างร่าเริงกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี ลมพัดเบาๆส่งกลิ่นหอมหวาน เด็กน้อยไม่กลัวเปื้อนหรือว่าเปียกน้ำ เพราะว่าบูทยางช่วยปกป้องเท้าของเธอไว้เป็นอย่างดี ในชีวิตบางครั้งเราก็ต้องเจอกับอุปสรรค และความยากลำบาก เหมือนดินโคลนที่เปียกแต่ถ้าเรามีความกล้าและเตรียมพร้อมเหมือนกับเด็กน้อยที่ใส่รองเท้าบูท เราก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างมั่นใจ อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า เพราะทุกก้าวคือบทเรียนและโอกาสในการเติบโตของเราเอง บนดาดฟ้าสูงเด็กหนุ่มยืนมองแสงไฟระยิบระยับของเมืองใหญ่ยามค่ำคืนแสงสว่างเบื้องล่างตัดกับความเงียบงันในใจ เขายิ้มบางๆทั้งที่ข้างในเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ผู้คนมากมายมีจุดหมายแต่เขากลับยังหลงทางในความคิดของตัวเอง ทันใดนั้นเสียงหนึ่งจากเบื้องล่างก็ดังขึ้น เธอไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่เคยรู้สึกหลงทางแบบนี้ เขาชะงักหันไปมอง เห็นลุงเจ้าของร้านกาแฟใต้ตึกยืนพิงประตูด้วยท่าทางสบายๆและรอยยิ้มที่อ่อนโยน เด็กหนุ่มลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเอ่ยถามไปว่า ลุงรู้ได้ยังไงล่ะว่าผมคิดอะไรอยู่ ลุงหัวเราะเบาๆแล้วก็พูดว่า เพราะว่าลุงเคยยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนที่เธอยืนอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ เมื่อชายหนุ่มได้ฟังโลกที่เคยรู้สึกว่างเปล่าก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยบางทีการเข้าใจว่าเราไม่ได้เศร้าอยู่คนเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะก้าวต่อไป ผู้หญิงในชุดขาวเดินอยู่ริมหาดท่ามกลางความเวิ้งว้างของท้องทะเล บางครั้งชีวิตก็เหมือนคลื่นซัดเข้ามาโดยไม่ให้ตั้งตัวแต่หากว่าเรายืนหยัด สุดท้ายคลื่นก็จะพาเราก้าวไปข้างหน้าได้เสมอ และเธอก็ได้ค้นพบว่าการหันหลังให้กับโลกมาเดินคนเดียวที่ชายหาดบ้างไม่ใช่การหนี แต่ว่ามันคือการเริ่มต้น กลับมาหาตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตานักบินอวกาศตัวน้อยได้ฝันว่าตนนั้นกำลังล่องลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาวระยิบระยับมือเล็กๆของเขากำลังกำลูกโป่งหลากสีสัน ลูกโป่งแต่ละใบนั้นคือดาวเคราะห์น้อยใหญ่ที่เขาเคยไปเยือน ดวงตาภายใต้หมวกอวกาศสะท้อนภาพของความฝันอันกว้างไกล เขาไม่ได้เดินทางเพื่อพิชิตอวกาศ แต่เพื่อสัมผัสความมหัศจรรย์และนำความฝันกลับมาแบ่งปันแก่ทุกคนบนโลกใบเล็กๆของเขา นักบินอวกาศเหยียบลงบนพื้นดินดาวเคราะห์อันเงียบเหงา แสงจันทร์เสี้ยวส่องประกายบนชุดสีขาว ท้องฟ้าดำมืดประดับด้วยดวงดาวนับล้าน เขาโดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย เพราะมีความฝันอันยิ่งใหญ่ของการสำรวจจักรวาลอยู่ตรงหน้า ทุกย่างก้าวคือการผจญภัย เขากระโดดไปมาอย่างสนุกสนาน แม้ออกซิเจนและเสบียงอาหารกำลังจะหมดก็ตาม แต่เขาก็ยังคงหัวเราะและสำรวจต่อไป ภายใต้แสงอาทิตย์อ่อนโยน หญิงสาวชื่อพลีมได้ยืนมองไปยังผืนน้ำที่กว้างใหญ่ ผมยาวสลวยถูกลมพัดเบาๆ ชุดเดรสสีขาวพลิ้วไหวไปตามลม เธอคือผู้หญิงฉลาดที่ไม่เคยปล่อยให้หัวใจนำทาง แต่เลือกที่จะใช้สติปัญญาไตร่ตรองทุกการตัดสินใจ ความงามของธรรมชาติรอบตัวเป็นดั่งเพื่อนที่เข้าใจความเป็นตัวตนของเธอ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าออกไปจากชีวิต พรีมรู้ดีว่าความรักที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากความรัก และการเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ หญิงสาวผู้โดดเดี่ยวยืนอยู่ที่ริมหาดทราย เธอจุดพลุไฟเล็กๆ เปลวไฟสว่างไสวสะท้อนกับผิวน้ำที่นิ่งสงบ เธอวาดลวดลายในอากาศราวกับกำลังร่ายรำให้กับความว่างเปล่า ทิ้งความเหงาไว้เบื้องหลัง ปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระ แม้เพียงชั่วขณะ แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนว่าได้คืนชีวิตที่เคยหล่นหายไป ภายใต้ท้องฟ้านี้ เธอไม่ใช่หญิงสาวที่หลงทางอีกต่อไปแล้ว เธอคือนักเดินทางที่เรียนรู้ที่จะรักตัวเองในความเงียบ และเข้าใจว่าอิสระที่แท้จริงนั้นคือการยอมให้ตัวเองพอใจกับสิ่งที่เป็น โดยไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ เธอเต้นคนเดียวในห้องเล็กๆ เสียงเพลงไม่ดังนัก แต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงกว่าทุกจังหวะ ไม่มีเวที ไม่มีผู้ชม มีเพียงเธอกับจังหวะลมหายใจ ทุกการเคลื่อนไหวคือการปลดปล่อย เธอเต้นไม่ใช่เพื่อให้ใครปรบมือ แต่เพื่อเตือนตัวเองว่า เธอมีอิสระมากพอที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ โดยไม่ต้องแคร์สายตาของใคร แม่มดสาวคนหนึ่งชื่อว่าอรุณา เธอมีเวทมนต์ที่ทำให้เธอมีความสาวไปได้ตลอดกาล แต่วิถีชีวิตที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั้น กลับทำให้เธอรู้สึกเบื่อเป็นอย่างมาก สิ่งที่พวกเขาคาดหวังและปรารถนาจากเธอนั้น ก็วนเวียนอยู่แค่ความสวยของเธอเท่านั้น จนวันหนึ่งอรุณาได้ลองยอมให้ตัวเองได้เติบโตตามธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่ใช่ความสวยในทุกช่วงวัยเท่านั้นแต่เธอยังได้ค้นพบ ความสุขในชีวิตที่ลึกซึ้งกว่านั้น ที่ซึ่งทุกๆช่วงวัยนั้นก็มีเสน่ห์และคุณค่าในตัวของมัน เธอค้นพบแล้วในตอนที่อายุ 1,540 ปี ว่าวัยแก่นั้นก็มีช่วงเวลาที่ทำให้เธอมีความสุข ไม่แพ้วัยสาวเลย ลิลลี่พิงศีรษะกับเครื่องดนตรีคู่ใจ ผมสีลาเวนเดอร์พลิ้วไหว ดวงตาหลับพลิ้วราวกับกำลังดำดิ่งสู่ห้วงภวังค์ ไม่นานเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เธออยู่ไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่ายังไม่ออกจากบ้านวันนี้กลุ่มเรานัดกินข้าวดูหนังกันนะเธอไม่ลืมใช่ไหม ลิลลี่ได้ฟังก็บอกให้เพื่อนรอสายก่อนจะเช็คยอดไลฟ์สดเมื่อคืน สักพักเธอก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า ไม่ไปแล้วอ่ะลุกไม่ไหว พวกเธอไปกันเลยนะขอให้สนุก แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะถึงฉันจะไม่ได้ไปไหน แต่ตอนนี้ฉันก็มีความสุขมากแล้วล่ะ นานมาแล้วขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินเล่นอยู่ที่ชมพูทวีปเขาก็ได้เจอกับหินอ่อนก้อนหนึ่งที่ดูสวยดีจึงเอ่ยถามกับพ่อค้าว่ามันราคาเท่าไหร่ พ่อค้าก็ขำแล้วก็พูดว่า โอ้ยอยากได้ก็เอาไปเลยฟรีไม่คิดตังค์ ชายหนุ่มก็เกิดความสงสัยอ้าวทำไมคุณให้ฉันฟรีล่ะ พ่อค้าจึงบอกว่าก็คุณไม่เห็นหรอว่ามันก็แค่ก้อนหินเท่านั้นไม่มีรูปทรงใดๆ ให้ฟรีก็ยังไม่มีใครอยากได้เลย ชายหนุ่มได้ฟังเช่นนั้นก็เลยคิดได้อ๋อแปลว่าถ้ามันมีรูปทรงหรือว่าลวดลายขึ้นมา มันก็จะมีราคาสินะ ว่าแล้วเขาก็เลยเริ่มแกะสลักบางอย่างลงไป พ่อค้าก็ได้แต่อ้าปากค้างโอ้ยพระเจ้า ใครจะไปคิด ว่ารูปปั้นที่สวยงามนั้น จะทำมาจากก้อนหินอ่อนที่ไร้ค่าก้อนนั้นกัน เช้าวันหนึ่งม้าเร็วควบม้าส่งข่าวไปยังจวนของกุนซือเรียนใต้เท้าบัดนี้แม่ทัพฝ่ายข้าศึกได้ถอยทัพแล้วก็หนีไปแล้วขอรับอำมาตย์ที่อยู่ด้วยได้ฟังก็ของขึ้นในทันทีหน้อยแม่ทัพโจ มัวทำอะไรอยู่เนี่ยเหตุใดปล่อยให้แม่ทัพฝ่ายข้าศึกหนีไปได้ขนาดทางเราเคยส่งจดหมายไปกำชับแล้วนะว่าให้จับตัวแม่ทัพมันมาให้ได้ไม่ได้การละแบบนี้ข้าต้องส่งจดหมายไปตำหนิต่อว่าแม่ทัพโจซะหน่อยแล้วกุนซือได้ฟังจึงพูดว่าใจเย็นก่อนท่านอำมาตย์การว่ากล่าวติเตียนมีข้อดีอย่างไรหรือข้าอายุก็ปูนนี้แล้วยังไม่เคยเห็นข้อดีของมันสักทีเกิดท่านส่งจดหมายไปต่อว่าจนแม่ทัพโจน้อยใจ ชิงลาออกขึ้นมา กองทัพของเราจะเป็นอย่างไร พวกเราอยู่ที่นี่ นั่งกระดิกขาสบายๆ มิอาจรู้ดีเท่าคนที่อยู่ในสงครามหรอก แล้วจะไปตำหนิกล่าวหา ว่าเขาตัดสินใจผิดได้อย่างไร เขาก็คงจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน จงอย่าต่อว่าใครง่ายๆจะดีกว่า เพราะมันไม่เคยส่งผลดีหรอก